สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สี่ มิถุนายน คุณได้ สิบ เหรียญกลับหัวส่วนเขาได้ The World นะคะ วันนี้นะคะ การงานการเงินอาจจะมีปัญหานะคะ ก็แก้ไขไปนะคะ อย่าคิดมากนะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยดีเช่นเดียวกัน เป็นไปได้ว่าอาจจะมีปัญหางานเสร็จมันไปกระทบกับความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าต่างคนต่างหงุดหงิดอะไรแบบนี้เนาะ แฟนคุณเขาได้ไพ่ The World วันนี้เขามีโอกาสจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ถ้าเขาแบบเคยมีปัญหาอะไรก่อนหน้านี้เขาจะจบปัญหาตรงนั้นได้แล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่ ถ้าเป็นความรักเมย์ก็มองว่าวันนี้ถ้าคุณคุยกัน คุณก็อาจจะแก้ไขสถานการณ์ได้ แล้วก็ทำให้ได้ให้โอกาสกันใหม่นะคะ คุณได้พลังงานบวกมากได้ soulmate แล้วก็ trust ก็หมายถึงคุณเป็นเนื้อคู่กัน แล้วก็ยังเป็นความรักที่มั่นคง ซื่อสัตย์ต่อกันจริงใจต่อกันด้วยนะคะ คนโสดสนิทนะ มีโอกาสได้เจอคนต่างชาตินะคะ คนนี้มีพลังงานเนื้อคู่ด้วย ยังไงก็เปิดใจนะคะ เป็นโอกาสที่ดีแล้วนะ